เจอของดีแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับ โอ้ยหลุดไอ้แม่เย็ดเอ้ย หลุดไปแล้วนะครับเมื่อกี้กัดเต็มๆเลยครับ ดูเหยื่อครับ เป็นรูหมดเลย นี่ครับ ลองไปดูอีกทีครับว่าจะเอาไม่เอา โอ้โหหลุด โดนครับ มันเอาอีกรอบครับ โดนครับ โอ้ย ปลากระมุดนะครับ แรงก็ดีครับโอ้ยเอาเถอะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ใช้ได้ครับ แต้มแรกของเรานะครับ เต็มปากนะครับ อุ้ย มุดใต้เรือครับ ตักปลานะครับ คนเดียวก็จะทุกทะเลหน่อยนะครับผม ตบไปทีแรกนะครับเมื่อกี้หลุดไปแล้วนะครับกลับมาซ้ำอีกครับ ว้าย แรงดีมากครับปลาลำมะทาวนะครับ ตัวนี้น่าโอ้โห มีไซส์ครับตัวนี้ ตักไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับโอ้โห บลักกักครับตัวนี้ โอ้ เย็ดเข้ ดูกันยาวๆเลยนะครับ บลักกักเลยนะครับ โอ้ดูปลาครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ เทียบกับมือนะครับนี่หัวนะครับ นะครับ โอ้โห มี โอ้เหนื่อยเลยครับมี7มี8นะผมว่า ได้นะครับโอนตบเลยนะครับ ตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราปลดเบ็ดแล้วเรามาดูปลาต่อนะครับผม มาออกกล้องหน่อยพ่อคุณ เดี๋ยวปล่อยแป๊บเดียว โอ้โห ตัวนะครับพี่น้อง ไม่ต้องยื่นนะครับตัวนี้ บาลักกักนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องยื่นนะครับ เช้านี้นะครับ สุดยอดครับ ตัวนี้น่าจะมี8บวกนะครับ สุดยอด นะครับ ดูปลานะครับ ไม่แรงครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทำการปล่อยนะครับผม สุดยอดครับขอบคุณที่มาให้เชียร์ชมแต้มแรกของวันนี้นะครับวันที่2ของวันนะครับโอเคครับ เราพักฟื้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ ให้เขาว่ายออกไปนะครับ ไปแล้วครับผม